สวัสดีครับมาพบกับ Ford EVEREST 2.2 นะฮะ เกียร์ Auto ปี 2016 ครับ ตัวนี้เป็นรุ่นขับ 2 นะฮะ ราคาอยู่ที่ 598,000 บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะฮะฟรีเงินดาวน์ครับผ่อนอยู่มา 10,000 นิดๆฮะ รถสวยเรื่องเดิมนะไม่มีชนนะประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะครับตัวรถเป็นสีดำนะครับ ภายในก็สวยๆนะครับเบาะปรับไฟฟ้านะครับ พวงมาลัย multi cruise control นะครับ จอ กล้องถอย navigator นำทาง คันนี้เลขไมล์ที่ 230,000 กิโลเมตรนะฮะรถประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะฮะ เกจมอกอยู่ครบ น็อตไม่มีขยับ เบาะก็สภาพสวยเลยครับไม่มีขาดไม่มีแตกนะครับ ภายในใหม่กริบครับสะอาด มีที่ชาร์จแบตด้านหลังนะฮะเบาะชั้น2ชั้น3พับได้ ห้องเครื่องก็เดิมๆนะน็อตไม่มีขยับนะครับ เม็ดอาร์คมอกอยู่ครบ สนใจดูรถได้ที่เพจตลิ่งชันนะครับเส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพครับสนใจโทร 061_4432829